จากนั้นก็เทลงไปเลยพริก
ตักราดข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเจ้าหอมๆนะครับ
เป็นไง
มาครับท่านผู้ชม
ส้มกะ
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าลำ
ส้มขนาดกะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผม เช้านี้เราอยู่กันที่สวนยายคำเช่นเคยนะครับผม วันนี้ไม่ได้เก็บบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ เพราะว่าลุงพูนเข้าไปในบ้านแล้วก็กลับออกมานะครับ มาทานในไทยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ กลับเข้ามาสวนโอ้โหได้ยินเสียงวุ้งวังวุ้งวังวุ้งวังผมก็นึกว่าอย่างครับ นี่ครับ นี่เสียงผึ้งมาเอาเกสรของข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็เริ่มออกรวงครับ เมื่อกี้วันก็น่าจะได้กินแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดกินดิบครับ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวดำนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนข้าวโพดกินดิบจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม ปลูกไว้กินครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขายเนาะ อยากกินยังก็ปลูกอันนั้นครับผม ไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันที่ในห้างดีกว่า รู้สึกว่าจะมีคนมาครับผม ครับยายคำสวัสดีครับแต่งา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตาเลิน
เจ้า
ตอนนี้ตากำลังฝนมีดผมไปเอาเจ้าไข่มารับรองมีเมนูเด็ดแน่นอนครับ
อ่าแดงพะลึ่งแน่นั่นน่ะ
<laughs> เมนูอย่างไร
วันนี้ป่นปีเห็นแล้วเนาะ
อ้าวปีเห็บแล้วครับท่านผู้ชม
จะไปป้นปีหยังกำลังก้าวเข้ามาปีโฮโฮขึ้นได้จะป้นปีหยังล่ะ
วันนั้นนะมันมาป่นปีนะ
ครับวันนี้ยายจะทำเมนูอย่างครับผม ดูจากการเตรียมเครื่องครับ
อ๋อหลนเต้าเจี้ยวอีบะ
หลนเต้าเจี้ยวครับผมกับปีครับผมนี่เป็นเมนูยามเช้าเนาะยายเนาะ
สายฮาว่า ใครอยากกินหลนเต้าเจี้ยวอีบะ
ครับโอ้นี่ครับหลนเจ้าเต้าเจี้ยวดอกลิ้นอย่ามาปั้นกับมะเจ้านะยาย <laughs> หลนเต้าเจี้ยวยายก็จะใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดงเนาะยายเนาะ
พริกเขียวพริกแดงเนาะ
ครับยายใส่ข่าด้วยกันนี่เอาข่ามาเตรียมเลย
มาใส่อันนี้ว่าจะกับน้ำพริกอันต้มน้ำพริกไอ้กับน้ำพริกว่ะยังไม่ได้อัน
ตำน้ำพริกข่าเนาะยายเนาะ
น่ะ
ครับ
ตำน้ำพริกข่านะเนาะลำดี
ตอนนี้ยายก็เตรียมข้าวเตรียมของครับ มาดูว่าสูตรทำหลนเต้าเจี้ยวของยายคำนี่จะเป็นแบบไหนครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นยายคำทำหลนเต้าเจี้ยวเนาะวันนี้เป็นอาหารไทยนะครับ
ยาย ยายก็มาเกยซื้อกินเปิ้นอย่างเดียวเพราะว่าเครื่องมันน่าขี้ค้าน
วันนี้เราก็เลยจะมาทำกันนะครับ มาดูครับว่าสูตรของยายคำจะเป็นแบบไหนครับโอ้โหยายเอาสูตรที่ไหนมาเนอะ
แม่ เนาะ ยายก็
เอามาประยุกต์เนอะยายเนาะ
ยายก็อันซื้อกินเปิดแล้วเขาก็มามีอย่างพ่องนี่เขาก็ลองมาทำพอเนาะ
ครับ
ว่ามันจะล้ำเหมือนเปิดก่อนเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็เตรียมข้าวเตรียมของไปก่อนเนาะ
แต่มันหิว
เดี๋ยวบอกว่าใส่น้ำมนต์แล้วเนอะ
ล้างข้าวมันกระต่ายเออต้าวอะ ยายว่ะเฮ้ยเนาะ
เอาเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเครื่องที่ยายจะใส่เข้าไปครับมีอย่างห้องนี้ยายโอ้เยอะขนาดเลย
เครื่องที่เราจะใส่มันก็มี
โอ้ เอาตังใดก่อนครับยายเอาตังตังนี้ก่อนเนาะ
เอาเอาตังเพก่อนเนาะ จะมีกะทิ
ครับ
กะทิ
กะทิครับผม
กะทิแล้วก็หมูบด หมูบดนี่เราเอาไปโขลกให้หน่อยให้มันนวลเนาะ
ครับ
แล้วก็ คือเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวเอาไปล้างเสร็จแล้วเอามาตำนะครับ
เนี่ยเต้าเจี้ยว ล้างน้ำเค็มออกแล้วก็เอามาตำแล้วก็มีน้ำมะขามเห็นหน่อย
ครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำตาลเนาะ
น้ำตาลปี๊บครับผม
น้ำตาลอ่าแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็พริกเขียวพริกแดง หอมขาวกระเทียมนะเนาะแล้วก็หอมแดงซอยแล้วก็ใบมะกรูด
ครับ
แล้วก็ต้นหอมแล้วก็มีอ่าจะไคร้เนาะ
ตะไคร้ อ่าใบมะกรูดนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่เนาะแต่ว่าเราจะใส่
ถ้าถ้าบ่ชอบบ่ใส่ก็ได้แต่ ถ้าเขาอันเขาชอบใบมะกรูดคือใส่แล้วเวลาไปเคี้ยวใส่มันมันหอม
ครับ
นะมันมันหอมมันได้อืม
ความอร่อยมันอยู่ที่ใบมะกรูดเนี่ยกันเนาะยายเนาะ
แม่นแล้ว อันนี้ก็คือที่เขากับแก้มมันเนาะกับเครื่องกับมันเนาะ
ครับ กับกับแกมเครื่องเคียงไงกับยาย
เครื่องกับแก้มว่ะยายว่า เครื่องเคียงยังมาตัน
กับแก้มนี่ต้องยำเลงอะ
เออยังมาถึงแรงแต่ถามกับแก้มละฮะ
เตรียมกระทะก่อนนะครับผม
เตรียมกระทะแล้วมาใส่กะทิเนาะ
ใส่ฮะเอาอย่างมานะ
ลูก
อ๋อ
เอาลูกอาบน้ำอยู่
เอาลูกอาบน้ำอยู่เนาะ
<laughs> ยายได้นะอ่าแมวมีเต็มบ้านแล้วมีเป็นสาวเนาะ
เก็บมาเลี้ยงเหรอ
เก็บมาเลี้ยงดีๆกะ
ใส่ฮะนี่เก็บมาเลี้ยงตลอดอะ
อันนี้เก็บมาอาบน้ำหนองมันใครใครได้ก็ทักมาได้เนยนะ
แมว
พอเพื่อนทักมาแตะแล้วก็บ่ฮื้อเพื่อน
แมวอันนี้ แมวที่ว่า แมวไผ่กับหมูมันต้องมาแล้วมันมาเกิด
แมวจรเนาะ ครับ
สงสัยถ้าจะเกิดในป่าหรือว่าข้างบ้านไหนหมูแล้วมันกาบลูกมันมา ลูกมีสองตัวก็เนาะเรายัง
โอ้นี่นะครับขนาดเลย
ยายนะฮักนะยาย
น่ากะ ฮักนะฮัก
ฮักโคแกงอมอยู่อ่ะ
ใจมันมีนักแล้วเขาก็มีเวลาดูแลเขา ตัวน้อยๆน่ะมันจะโดนพดคบตลอดอีกอะ
ครับ
ยำอาบน้ำ
ไปนอกเรื่องนอกราวไปนะครับมาดูยายทำกับข้าวต่อครับผม
หิวข้าวแล้ว
อันนี้เป็นหัวกะทิหน่อยยายเนาะ
นี่เป็นหัวกะทิค่ะ
ไอ้ไฟอ่อนๆในการทำครับเนาะ
มันบ่ได้ใจไฟแห้งเนาะเพราะว่ากะทิมันจะอันเดือดเดี๋ยวมันจะแตกมันเนาะ
หลนเต้าเจี้ยว ครับ ถ้ากะทิแตกมันแล้วบะลำแล้วเนาะยายเนาะ
แม่น
จากนี้เอาหมูลงนี่ เสร็จแล้วก็คนคนคนให้หมูของเรานี่แตกกระจายกันดีๆเนาะยายเนาะ
คือมันอันมาติดกันเป็นก้อนเนาะ
ครับ เขาปั้นไปก้อนก้อนเหมือนอันนี้บ่ยาย
เหมือนข้าวต้ม
เหมือนลูกจีน
เหมือนข้าวต้มจืดลูกจีนกะ
ครับ แล้วนี่ก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับผม
ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะ
นี่เต้าเจี้ยวที่เราบดเนาะยายเนาะ
เต้าเจี้ยวที่เราไปตำตะกี้เนาะ
ครับ ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปนะกะทิพอก่อนนี่ยาย
ยาย
เดี๋ยวก็ใส่เพิ่มเนาะ
เดี๋ยวก็ใส่เพิ่มเพราะว่าตะกี้มันยายใส่ลงไปยุดไว้อยู่หน่อยเลย
อืมสีสันเริ่มมาแล้วครับ อันนี้เต้าเจี้ยวนี่ต้องเลือกเอาที่มันบ่ค่อยเค็มสักเท่าไหร่เนาะยี่ห้อที่บ่ค่อยเค็ม
แม่น ยี่ห้อที่บ่เค็มถ้าเราเค็มเกินมันก็เราปรุงแล้วมันจำปรุงอย่างไรล่ะ
ครับ ครับ อันนี้ใช้เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็เอามาบดครับ ถ้าเอาใช้เต้าเจี้ยวของญี่ปุ่นได้ไหมยาย
มันจะ
มิโซะอะมิโซะของญี่ปุ่นนั่นน่ะเอามาทำน่าจะอร่อย
มันจะ มันบ่ฮู้เนอะ
มันต่ำเปิ้นต่ำให้เรียบร้อยยาย
มันเราจะล้างบ่ได้นะกันเนาะมันเละไปหมดอะนะ
มันมันจะเค็มไปเนาะ
นะมันเละไปหมดเนาะ
โอ้น่ากินขนาดครับยาย
เดี๋ยวเราเติมกะทิก่อนเนาะกะทิเรารู้สึกว่ามันจะน้อยไปนะ
เติมกะทิเข้าไปครับ เมนูนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเครื่องมันเยอะนะ
นะถ้าอยู่คนเดียวถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยได้แล้วเรากินบ่หมดเสียดายเครื่องมันหนักเขาต้องอยู่
อันนี้อาศัยว่าหัวปีมันนักกันไปได้
เนี่ยเขาต้องอยู่ด้วยกันหลายๆคนห้าหกคนขึ้นไปนะกินนะ เนาะ
ครับ
ถ้ากินบ่คนสองคนเนี่ยโอ้ยเสียดายเปิ้น เครื่องมันหนักมันแปลง
จะ
จีนก็แป้งอะไรอย่างก็แป้งหมดเดียว
ทำหลนเต้าเจี้ยวนี่โอ้ราคานี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
น่ะ หม้อนี่ก็เกือบสองร้อยแล้วเนี่ย <laughs>
น้ำตาลปี๊บลงครับผม
เหนียว น้ำตาลนี่เหนียว
น้ำเชื่อ ใส่เป็นก้อนเลยเนาะยายเดี๋ยวมันตึงละลายเนาะ
เดี๋ยวก่อนมันต้องละลาย
ถ้าบละลายก็ตัวไข่ตัวมันครับ <laughs>
ถ้ามันละลายไผ่ไผ่โดนน้ำตาลก็ยังว่านั่นเลย
ถือว่าแจ็คพอตครับผม
<laughs> ละลายกับน้ำตาลปี๊บนึงละลายไปเลย น้ำมะขามแม่ใส่
จากนี้เติมน้ำมะขามเข้าไปเล็กน้อยครับผม
ไปสักสามช้อนหน่อยนี่เนาะ
ครับที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ทำส้มตำยำเตี้ยงครับผม
ขาดจะได้น้ำป่า
น้ำปลาครับเพื่อความหอมนั่นเองครับนี่
ป่าน้ำป่านี่จะน้อยอยู่นะ
นะครับตอนนี้เต้าเจี้ยวเราเริ่มเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องของเราลงไปนะครับ เครื่องของเราหลากหลายมากนะครับ ตาชอบกินกันในเมนูนี้ยาย
ชอบอยู่
เงียนพอฟ้าพอหลอมแล้วก็
แต่ แต่กินมันไม่ค่อยได้ เพราะว่ามีความดัน เอาความดันมาความดันเบาหวาน
ความดัน <laughs> มีความดันสูงนะครับ
มีความดันสูงอ่าอ่าหมอโอ้หนักละอ่ะใส่จะไคร้
อ่าหมูนะใส่ใส่ใส่
ใส่จะไคร้
ใส่ตะไคร้ครับผม
ไปฮื้อลุ้นเนอะลุ้นว่าโดนเลยนะ
หอมแดง ใส่จะไคร้หอมแดงลงไปอ่ะเนาะ
ครับ
นี่เนาะ
ไปบะถูกแล้วครับท่านผู้ชม
ใบใบมะกรูดกับอันต้นหอมนี่เขาใส่ด้วยกันเลยเนาะ
ครับ ใส่ทีเดียวแล้วนะแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพริกนี่สุดท้าย
จากนี้ก็ตำพริกในสุดท้ายหน่อยใหญ่เนาะ
คนให้มันเข้ากันก่อน
อืม
นี่จากนั้นก็เทลงไปเลยพริกใครชอบก็กิน
ครับ
ใครชอบก็เคี่ยวออกเนาะ
สุดยอดแต่ครับท่านผู้ชมนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาหัวปลีของเรานะครับกินกับนะครับสุดยอดเต้นี่นะ
อืมหัวปีสดๆเนาะ นี่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยตัวเอียนเนาะ
หลังจากนี้ก็ตั้งสำรับครับผม กินกับบรรยากาศยามเช้าเหมือนฝนจะตกครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลนเต้าเจี้ยวที่มีสีเขียว อันนี้นะครับท่านผู้ชมตักราดข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเจ้าหอมๆนะครับท่านผู้ชม
ยายกับหงซุปใหม่ๆท่านเท่า เหมาะ
หอมขนาดไหน
เครื่องมันนั้น
ตอนนี้หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านครับยาย
เขายากคนเดียวนี่มันหอมมันเครื่องมันได้ได้
ของยายคำนี่มันจะหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านหอมไปสามสวนเจ็ดสวนข้ามลายดอยไปปึ้นเนาะ ผมโม้สักหน่อยได้ยายนะ
ขี้โม้ได้ ขี้โม้ขนาดแต่
ปุ่นตาจดของหวานแล้วครับมาอันนี้กินกับข้าวนึ่งเนาะตาเนาะ เหมาะแต่แต่ครับมะม่วง
มะม่วงสุกกับข้าวนึ่งอุ่นๆ เป็นไง
มาครับท่านผู้ชม
ส้มกัน
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าลำ
ส้มขนาดกะ
อุตส่าห์ กินกำจันใหญ่เอาทอสั่งก็ตามแต่
ไหนจ๊ะลองหอหน่อยอย่างนี้
เสือกำฮะเอาจะใส่ปากกำเหรอ
ก็มันส้มกับใจมันใส่ปากนี่เตี้ยยายอ๋อเข้ายายนี่
อะไร
เข้าตา
น้ำลายผมผมจริงๆจนๆนะ
แต่กินก็ข้าวนึ่งอร่อยเนอะ มา
ตาอุตาอุตส่าห์ไปปอกเอาจนงาม
อ่ะกินข้าวกินข้าว
งาม นี่ครับ
มาตาเอานี่ก่อนเลยอันนี้มันหมอส้มนี่ กินได้
สีสันสวยงามนะ แฝงด้วยความโหดร้ายกับตา
อันนี้
ซัดเข้าไปทีหนึ่งนี่
กับ กับหัวปีเนี่ย
นี่ครับ เมนูนี้มันต้องกินกับข้าวสวยครับผม
อืม
ครั้งแรกของยายเนี่ยยายเหมือนเคยเนี่ยแต่ยายเคย
อร่อยอ่ะ
นี่ครับ
กินเคยซื้อกินเนาะ
ครับเวลาเวลาเป็นกินมันก็จะตักแบบนี้นะครับ
อืมเอาเลยใส่ปากใส่ปากห้ามดิ
แล้วก็ ราดข้าวสวยนะครับ
อืม
นี่ครับ
จะห้ามกินพริกเนอะตาห้ามกินพริกนะอืม
ตักตักราดไป
จะหาว่าบอกบอก
นี่เสร็จแล้วก็กินกับหัวปลีครับท่านผู้ชมเนี่ย
อร่อยเลยอ่ะ
มาครับท่านผู้ชมกินข้าวไปกันถึงเวลากินข้าวแล้วครับ
เอามาสักสองอันพอละเออ
อืมอร่อยค่ะ
โอ้โหกินกับหัวปลีนะ
ครั้งแรกของยายก็อร่อยขนาดแล้ว นะ
เป็นสูตรประยุกต์เนาะ
ที่ยายว่ามามาขยะนี่เพราะอย่าง
อืม
เครื่องมันหนักอ่ะ
เครื่องมันหนักแล้วเวลาเรากินกันสองคนน่ะมันเหลือเสียดายเปิ้น
นี่ครับ อืม
อืม
ถ้าเรากินสี่ห้าคนเนี่ยอืมอร่อย
ล้ำ ใส่หาไปซื้อกินเปิ้ลละ
แต่ยายก็เกรงใจอยู่เนี่ย
มันพอกิน
เกรงใจว่าหวานยายนะกะ
มาหวานความดัน
เปิ้ลนัดวันที่เจ็ดเนี่ยมันจะไงยะ หมอนี่ฮักยายแล้วนะนัดกูเดือนอ่ะ
ก็เดี๋ยวหมอก็จะดู ยากินอย่างมาหันในคลิปหมดแล้วนะ
อืมกับปีสดๆนี่เหมาะไปเฮ้ย
ปีสดๆนี่หวานเนี่ยนะครับ
อ่ะ
เฮ้ยกินกับอันนี้หอม แต่บางคนก็กับมาใส่เนาะอันนี้เนาะยายเนาะ
หลานสาวคนสวยยายไปเฮียนแต่ไอ้กรุงเทพละ มีใครกินขนมเส้นแล้วกัน
มีอยู่ มีลูกเคยกินอยู่
ยายก็ชอบอะ
กล้องผมมีปัญหาครับนะ
โอ้เขากินอาทิตย์วันหนาเนาะ
มันเครื่องมันร้อนครับผม ก็เลยนั่งกินข้าวต่อครับทุกคนเพิ่นอิ่มกันหมดแล้วเหลือก้าลุงพูนเนี่ยที่ยังไม่อิ่มครับ
อิ่มกันหมดละเปิด
ยายจะปิกแล้วกันนี่
จะปิกละฝนตกฝนจะตกเดี๋ยวกลัวหนตั้งมื่นเนาะหนตั้งเข้าออกมันจะเละลำไปได้ถ้าฝนตก
อืม ครับ
เดี๋ยวก่อนห้องห้องตาก่อนตาเราดูฟ้าผ่าด้วยกันปะ ไปปิ๊กเตอร์ งามขนาดนะ
บ้าห้องขาเรื่องขาเรื่องมาได้
อืม
อ่า
ตามสบายแก้นละหันก็ตามสบายอย่างก็แก้นละอันนี้ไม่ได้เอาขลังในมือ
อัน
ที่เหลือก็ของลุงพูนนี่แหละครับนะราดข้าวสวยกินกันฮ้อนๆครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานนักรอเราอยู่ครับผม
จนยะจนตาดูฟ้าผ่าเนี่ย
โอ้ตา อยู่ด้วยกันก็กลับไปไหน
เออ งามขนาดนะเวลาฟ้ามันผ่าลงเนี่ยมับมับมับแบบตา
กุญแจอยู่ที่รถเครื่องเดี๋ยวสอบหา
คือตาจะเป็นคนที่กลัวฟ้ากลัวฝนมากครับถ้าบรรยากาศแบบนี้ตาต้องกลับบ้านรีบกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ยังบอกว่าอย่าไปฟันไม้นี่อยู่
เอาไว้เอาเอาไว้หันก่อนเนาะ
ตากลัวฟ้าห้อง
ตากับยายกลับแล้วครับนะ สุดยอดเลยหลนเต้าเจี้ยว อร่อยครับ เมื่อกี้นั่งกินกันโอ้ คลิปไปถึงไหนแล้วหมูครับกล้องผมมีปัญหาเป็นได้พ้องล่ะ
น้องพูน ลูกกระต่ายอ่ะให้หันเหรอ
หืม
กระต่ายออกลูกแล้วนะเป็นแมวอ่ะ นี่ค่ะ
อืม
แมวเนาะเพื่อนเอามาเกิดไว้ที่บ้านเจมุยนี่ดูหน้าหน่อยอะ
ไม่ได้ห้อง
อ่าโชว์หน้าหน่อยจะเอ๋
มีดาวติดหัวห้าดาวนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่สี่ดาว
นี่หมูกระต่ายหมู
อ๋อเขียนต่างเออห้าดาว เนี่ยแมวน้อย นี่ค่ะตัวสีขาวงามขนาด
อืม
อาบน้ำให้เรียบร้อยละ
ครับ
ใช้มัดคือตัวละ
พร้อมเทลงหม้อเนาะ
<laughs> ปีกมาย้ายแก่งออมเรียบร้อยเลย
หวานเล่นไหนครับท่านผู้ชม
เล่นมาได้
ครับ
อืม
หัวปีเนี่ยกินกับเต้าเจี้ยวครับมันสุดยอดได้เลย แต่เดี๋ยวเมื่อตอนเขาอาจจะเอามารังสรรค์เมนูอย่างเด็ดๆก็ได้ครับมันหัวปีเนาะเพราะว่ามันเยอะมากครับ
มีมี
อืม
มี
นี่หรอ
น้องมดสอนไว้เหรอ
อ๋อข่างปองเหรอ
อ่า นะ
เมนูข่างปองเวลากินแล้วปากปองอ่ะ
จะไปไหนล่ะนั่นนั่นมุดเข้า มุดเข้าเชื่อได้ดิอะ
เปิดพออิ่มกันแล้วลุงพูนยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
ลำอ่ะหม้อหนึ่งอ่ะเนี่ยเหลือแต่เอียค่ะ
หนึ่งหม้อครับเหลือแค่เนี้ย
หมดแล้วในหม้อ
เดี๋ยวประมาณถ้วยหนึ่งสุดยอดเลยครับ
ไปไปเนอะ ไปแล้วเข้าป่าออกป่าได้นะป่ามันนักนะเนี่ยทำเนี่ยเหรอ
อันเดี๋ยวขอขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อครับผม หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำเสร็จเราก็มาตัดผักนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์แปลงเพราะว่าหญ้ามันสูงมากแล้วครับนี่ หญ้ามันมันออกดอกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้ารอมันแก่นี่โอ้โห เมล็ดมันจะร่วงหล่นแล้วก็มันจะมันจะทำให้หญ้าเติบโตได้ไวมากเลยครับ เราก็ต้องกำจัดก่อนนะแต่ก่อนที่กำจัด เราก็ต้องมาตัดผักก่อนครับ มันบ่ค่อยงามเท่าไหร่ก็เอาไปทำเอาไปแปรรูปครับเอาไปทำเป็นผักกาดดองเค็มดองส้ม หรือว่าเอาไปทำเป็นน้ำผักเนาะทางภาคเหนือก็จะเป็นน้ำพริกน้ำผักครับผม แต่มันบ่ค่อยงามเราต้องเคลียร์แปลงละถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายครับเอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นดีกว่าเนี่ยมันก็ยังกินได้ครับ ก็ยังพอมีประมาณ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก สามแปลงครับสามแปลงสี่แปลงเนาะ เดี๋ยวเราตัดก่อนถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวตัดก่อนครับผม ตัดผักกาดเสร็จๆแล้วเดี๋ยวเราตัดหญ้ากันครับท่านผู้ชม อ้าวมาแล้วมาแล้วยืนแล้ว <laughs> มามาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว อ่ะ มานี่ อ้าว กินของเพลงแล้วเราอ่ะเล็ดโอ๊กก่อนเนี่ย อ้าวจะกินยังจะกินยากอ่ะเอา ล้างน้ำมาเรียบร้อย เอา <laughs> ครับหลังจากที่เราทำงานกันเสร็จนะครับแล้วก็มาให้อาหารกระต่ายครับผม แต่เป็นการทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ ยามช่วงบ่ายคล้อยครับผมหรือว่าช่วงประมาณสักสามโมงกว่าๆแล้วครับตอนนี้นะ เพิ่งทำงานเสร็จนะครับตัวไม่กันเนี่ย ก็เลยเอา ผักมาให้กระต่ายนะครับผม นี่ครับหญ้าวัชพืช วัชพืชที่มันเป็นอ่อนๆนะครับหญ้าอ่อนๆเนี่ยกระต่ายชอบมากเลยครับ โดยเฉพาะหญ้าผักควายนะครับศัตรูพืช ชั้นดีเลยครับนี่นะอ่า <laughs> แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมักมันจะชอบผักอันนี้มากเลยครับผักสลัดเนาะ กินไปเป็นต้นอันนี้ถ้าถ้ากระต่ายกินแบบนี้เสร็จ แล้วก็เอาไปรดน้ำเพิ่ม แล้วก็พอมันโตขึ้นมาหน่อยก็เอาให้กระต่ายกินเหมือนเดิมครับผมผักบุ้งเหมือนกันครับตัดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแล้วมันเริ่มจะงอก พอมันงอกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ตัดมาให้มันกินครับเนาะ เราไม่ต้องไปซื้ออาหารแบบเป็นถุงเป็นถุงก็ได้นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบเราเหลือเฟือครับผมสำหรับกระต่ายสองตัวเนาะ จริงๆผมคิดว่าเอากระต่ายเนี่ย ใส่ในสุ่มไก่ครับท่านผู้ชม พอหญ้าตรงนี้ออกปุ๊บเอากระต่ายปล่อยเอาสุ่มควบไว้ครับท่านผู้ชม ไปไปแล้วนะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศยามเย็นที่สวนยายคำแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันวันพุธสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ้าว เอาเลยเหมาสลัดเหรอกินง่ายเหรอ ลูก ขับแคบขับแคบ มาขึ้นมาบนนี้ได้ก่อน